สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาดูหน้างานก่อสร้างอยู่บ้านจั่นนะครับอุดรธานีนะครับซึ่งเป็นหน้างานของบ้านพี่เอนะครับบ้านหลังนี้ฟังก์ชันมีอยู่ทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาดูครับว่ามีฟังก์ชันวัสดุที่เราใช้เป็นวัสดุอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาเลยครับ มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นราวสแตนเลสนะครับ สีสแตนเลสราวสแตนเลสทำให้บ้านดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ในการจัดสรรแต่งบ้านนะครับวิวที่เราเห็นด้านหลังก็คือเป็นเขื่อนบ้านจั่นนะครับ ซึ่งเป็นวิวดีมากๆ เหมาะสำหรับตื่นเช้ามาหรือช่วงยามเย็นนะครับ สามารถมานั่งรับตากอากาศตรงนี้ได้นะครับ มาจุดแรกนะครับ จุดนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือเป็นห้องโถงรับแขกนะครับ ซึ่งขนาด3เมตร50นะครับ จะเป็น span กว้างนะครับฝั่งนี้เราวางโซฟาได้ ห้องนอนขนาด3เมตร50คูณ3เมตรนะครับวางเตียงวางโต๊ะเครื่องแป้งนะครับจะสั่งให้พอดีตัวบ้าน ห้องน้ำก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ เป็นแบบฝังตัด45ได้เนียนคมกริบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัด15การยาแนวให้มันเต็มนะครับเรียบเนียน อันนี้ถ้าตรงไหนที่ ลูกค้าไม่ถูกใจสามารถชี้แจงแก้ให้ได้คือกระจก temper นะครับเราจะแถม1ตัวนะครับกั้นอาบน้ำเวลาครับแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือห้องน้ำ รับแขก นะครับห้องนอนนี้ก็เป็นขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับนี่มันก็จะเปลี่ยนไปได้3 step นะครับอันนี้ก็คือโครงกระป๋องที่เราแถม รับแขกเหมือนกันนะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ได้ทำห้องน้ำในตัวนี้เราก็ทำให้ลูกค้าตามที่ต้องการนะครับ ก็ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ ขนาด2เมตรนะครับ ความยาว2เมตร50เมตรชักโครกอ่างล้างมือได้ทั้งหมดนะครับ โซนถัดไปก็คือห้องครัวนะครับ เป็นโซนสุดท้ายของตัวบ้านนะครับ เราปูกระเบื้องให้ชนฝ้านะครับ มีบานลิ้นชัก บานเตาแก๊สนะครับ ติดฮูดดูดควันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้บ้าน ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ